สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแฮมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแฮมแล้วเจ้า เฮามาลุ้นกันว่าจะปะเห็ดก็ ไปเลยเจ้า หนีกูคนปะแล้วเจ้าปะแล้ว ว้าว งามขนาดกูคนพอกะ อุ้ยเก็บเลยเก็บเลย โอ้โหพ่อขา พอตอนนี้เจ้าสามดอก โอ้โหดอกใหญ่ขนาด โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต่อเลยเจ้ากูขนปูจะตัดขาเลย นั่นโอ้โห มัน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  เห็ดมันปูสายพันธุ์นี่ดอกมันจะใหญ่เจ้าแล้วก็หนา นะพอกะ ว้าว งาม อวดเห็ดกันเตะเจ้า ว้าว นะพอดอกนี่กูคุ้นพอดอกนี่ ว้าว อีมัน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  โอ้โห ค่อยๆเจ้า ตัดนี่ นี่ โอ้โหพ่อขา คน ว้าว มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้เจ้า มัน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  โอ้โหกูขนพอดอกนี่กะ ปาด ใหญ่ไปใหญ่เงา โอ้โห โอ้ อือหือกูขน งามขนาดเลย นะ อือ อย่างแน่นนะเจ้า นี่กูขนนี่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  โอ้โหพ่อกะ <laughs> ดอกใหญ่ๆลงซาไปเลย โดนแทะแล้วเจ้า นี่ปะตะนี้แฮมเจ้า โอ้โหพอความขา ขาตุ้ยขนาด ขอบคุณเนอะเจ้าขอบคุณกุผู้กุคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเนอะเจ้าขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณทาง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเนอะเจ้า มาเจ้ามามาเก็บเห็ดด้วยกัน เดี๋ยวก้อยตัดขาเจ้า เก็บก่อน นะ เห็ดมันปู สองพันสามห้า โอ้ยก้อยๆเจ้าก้อยๆอันนี้อันอย่างนี่ เห็ดน้ำม้อย นะ โอ้ดอกใหญ่เจ้าสายพันธุ์นี่จะใหญ่จะหนา โอ้ สุมาเตอะเจ้าผู้ไหว้ก้องเว้ย นั่น เก็บเจ้าเก็บ ตัดขาไปเลยมันจะได้สะอาด โอ้โหงาม นี่ โอ้ยดีใจเจ้า ปูไปไทย ปิกมาก็พามาเก็บเห็ดมันปูต่อเลยเจ้า น่าพอกะ เห็ดมันปู สองพันยี่สิบห้าเรามาลุ้นกันว่าจะออกหนักก่อนนะปีนี้เห็ด ไปไทยก็ไปเก็บเห็ดที่ไทย ไปเสาะหนอ ไปขุดหนอ นะ ว้าว โอ้ สุมาเถอะเจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย อันนี้ก็งามเจ้า ว้าว โอ้โห ติดหากเจ้า ฮะ อื้อหือ งาม เอาไปผัดกะเพราลำเจ้า เนี่ยมันหนา โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆหันนะ นี่กูคนพ่อกะ ว้าว ได้นักเหมือนกันเจ้า น่าน่าน่า สะต่อเจ้าสะต่อ นี่ตัดนี่แหมเจ้า หืม สามดอก งาม ดอก เห็ดแต่ขาเหลืองเจ้า <laughs> พระท่านนี้แหมเจ้ากุคน ปีนี้ออกว่านักเจ้ากุคน กุคนจำได้ก่อที่มันออกเป็น สาย ยาวๆอะ ปีนี้ออกน้อยเดียวเจ้า เห็นไหม ปีก่อนๆมันจะออกยาวเลยเจ้า ปีนี้มีมะยาเจ้า ฝนมันบ่ค่อยตกโตยเนาะปีนี้ เลือกเอาเจ้า โอ้ พอแล้ว เกาะอยู่เลย อันนี้ก็ละไว้เนี่ย ทั้งทากทั้งหอย <laughs> เอ๊ะ ทัดนี่ก็มีดอกเดียวเจ้าปกติจะออกเป็นกลุ่มใหญ่เลย ดอกเดียวสองดอกก็จีโดนแล้วก็เก็บเถอะ ปะนี่เห็นเจ้าโอ้ ใบไม้ สองดอก ตัดนี่ก็บ่มีเจ้ามีไหมอะ ปกติจะเต็มตัดนี่เลยกูคนจำได้ก็ เอ โอ้ นี่แหมดอกเจ้า โอ้โหสองติดกัน ปะนี่แหมเจ้า สุมาตะเจ้า โอ้พอดอกนี่ โอ้โหยังบ่เปื่อยนะนี่ งามเจ้าพะกะ สุมาตะเจ้าสุมาตะมันตั้งกล้องมาได้ อันนี้แหมเจ้า นะ เก็บก่อนเจ้าเดี๋ยวก้อยตัดขามันชันตั้งกล้องมาได้โอ้งาม ยังบ่เปื่อยเลย อันนี้เจ้า โอ้หลม อันนี้แหมเจ้า โอ้ เอาได้ก็จ้า ขึ้นบ่ป้นเจ้า เออ ละไว้เพนะ สุมาเถอะเจ้า โอ้ สุมาเถอะเจ้า สุมาเถอะ บรรยากาศป่าเจ้า ชัน นั่นก็บุกเจ้า นี่ทุกคน โอ้ เห็ดสกปรกเจ้า มีแต่ขี้ดิน อ๋อ อันนี้ขึ้นบ่ป้นเจ้า ละไว้เพะ เอาดอกนี้ แตกเลยดอกนี้ นี่ทุกคน <laughs> อยู่ใต้เหอะ โอ้ งาม นี่ทุกคนเห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ก็ถือว่าหมานเนาะเจ้าเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาตุ้ยๆ นั่น โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า